อืม เฮ้ยจอย เสื้อสวยโอแกไปสั่งที่ไหนมาเนี่ยเสื้อแบบนี้เนี่ยนี่รู้ป่ะคราวที่แล้วนะพี่สั่งไปอยู่ครั้งเลยนะเว้ยไม่ดีเลยเนี่ยว่าจะหาสั่งใหม่นะร้านที่แล้วนะแบบก็ไม่สวยสีก็ไม่ตรงปกส่งก็ช้าและที่สำคัญแอดมินใช้งานไม่ได้เลยไม่ติดตามไม่อะไรพี่สักอย่างเลยนี่เอามาจากร้านไหนเนี่ยไหนบอกเดี๋ยวดิ
ทำไมไม่ถามตั้งแต่แรก
ถึงกับขึ้นเลยทีเดียว
เนี่ยเนี่ยเนี่ยพี่อ้นพี่อ้นพี่อ้นอยากจะแนะนำร้านนี้ร้านนี้ Goodjob Sports
Goodjob Sport
เขาออกแบบดีนะเนี่ย
ดีก็ดีเนี่ยผ้าก็ดีด้วย
ผ้าก็ดี ใส่สบายมีให้เลือกหลายแบบนะ
โอ้โห
แล้วที่สำคัญนะพี่อ้นดูนี่เนี่ยเนี่ยเห็นไหมเจ้าของแล้วก็แอดมินเขาดูแลดีมากๆ
อืม อ
ตั้งแต่จอืยทักไปจนเขาส่งมานะ
ม
ดูแลแบบดี ดีเลยอะแล้วก็บอกเลยว่าตรงเนี้ยจอยสั่งนะ
นั่น อือหือ อืม
ส่งฟรีทั่วไทยนะจ๊ะ
ส่งฟรีทั่วไทยไหนไหนไหนฉัน่ทักหน่อยฉันหน่อยเดี๋ยวร้านอะไรนะอะไรนะอะไรนะ
ใช ทักทักเลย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 ร้านนี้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  Good Job Sport
Good Job Sport อืม
รับรองไม่ผิดหวังจ้ะ
ต้องร้านนี้เลยนะ
ต้องร้านนี้
ทักเลยละกันร้าน
มอบมงให้มอบมงให้
ต้องทักเลยละกัน Good Job Sport เดี๋ยวดูดิ
เนี่ยกูดเนี่ยเนี่ยร้านนี้ร้านนี้ร้านนี้
อืมอ๋อนี่ไง
อืม
เออเขาดีจริงๆด้วยว่ะแก
อืม
ต้องไปสักหน่อยละกัน
สวยชอบชอบ
สวยสวยสวยดีจริงๆใช่
ใครๆใส่แล้วก็ทักเห็นไหม สวยอ่ะ
ขอบคุณมากนะจ๊ะ บ๊ายบาย
Goodjob Sports รับผลิตเสื้อกลุ่ม เสื้อทีม แบบพิมพ์ลาย การันตีดีที่สุดในไทย สาม วัน ห้า วัน ท่านใช้แน่นอน ทักแชทหรือติดต่อช่องทางด้านล่างได้เลยจ้า